ครับวันนี้มารีวิว แอป aia vitality นะครับ นี่ aia vitality Thailand นะครับ จะเป็นแอปที่ใช้เก็บคะแนนของ การวิ่งการอะไรนะครับ การออกกำลังกายเนี่ยฮะ เป็นการเก็บคะแนนสุขภาพประเมินสุขภาพของ แต่ละคนนะครับ แต่ละลูกค้านะครับที่มีสิทธิ์ที่จะใช้แอปนี้นะครับ จะต้องเป็นคนที่ซื้อพวกประกันสุขภาพประกัน โรคร้ายแรงนะครับ แล้วก็จะมีส่วนลดของค่าประกันให้นะครับ ในการเก็บคะแนนเนี่ยก็จะมีหลายวิธีนะครับ ในการประเมินสัมภาษณ์บริจาคโลหิต ตอนนี้จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องการติดตามการออกกำลังกายนะครับ ที่ต้องใช้นาฬิกานะครับ นาฬิกาที่ต้องใช้ในการ เก็บ นะครับ เก็บคะแนนนะครับ นี่ครับ มีหัวเว่ย เฮลนี่ของ iPhone อันนี้ของมือถือนะครับ เป็นแอปมือถือนะครับ ปิดก็เป็นนาฬิกานะครับ นาฬิกา Garmin นาฬิกา ไพ อะไรนะ ไพล่าครับอันเนี้ยโอเค ไพล่า แล้วก็ซุนโต้นะฮะ ผมจะมา คุยเกี่ยวกับเรื่อง นาฬิกาหัวเว่ยนะครับ นาฬิกาหัวเว่ยที่ นิยมใช้นะครับ ก็ราคาไม่แพงนะครับ ก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ครับ นี่ มีกล่องด้วย หัวเว่ยนะครับ Watch Fit นะครับ ภาษาอังกฤษอาจจะไม่ชัดนะครับโอเคครับ Watch Fit ครับเนี่ยครับยี่ห้อนี้ครับรุ่นนี้ครับ ราคาไม่แพงนะครับ 3,000 กว่าบาทนะครับ อาจจะมีส่วนลดบ้างใน ช่วง โปรโมชั่นนะครับ ก็หาซื้อกันได้นะครับ ก็จะใช้เก็บ แต้มนะครับ สีสวยครับ มีหลายสี อันนี้ของแฟนก็จะเป็นสีชมพูนะครับ ชมพูออกชมพูอ่อนๆนะครับ ครับ การที่ เราใช้เปิดแอปนะครับ ก็ต้องมาที่ตรงนี้ครับ เพิ่มตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ กดติดตามนะครับ แล้วก็ มากดตรงนี้นะครับ ถ้ายังไม่เชื่อมต่อก็คือจะเขียนว่าต้องเชื่อมต่อนะครับ นี่ผมได้เชื่อมต่อไว้แล้วนะครับ มันจะเชื่อมต่อกับแอปหัวเว่ยอีกทีนะครับ กดมานะครับ ถ้าเก็บแต้มก็คือถ้าวิ่งได้ 7,509 ถึง 12,499 นะครับ ก็จะเก็บแต้ม 100 คะแนนนะครับ เก็บกี่วันนี่ออกกำลังกาย ถ้าวิ่งบางทีถ้าวิ่งถึงนะครับ กี่กิโลเขาก็จะให้คะแนนเหมือนกันนะครับ ออกกำลังกายอย่างน้อย 30 นาที อัตราการเต้นของหัวใจ 70% ของอัตราสูงสุดนะครับ ก็ได้100 คะแนนนะครับ อันนี้แต่ละวันก็คือได้100 คะแนนนะครับ ในการวิ่งออกกำลังกายนะครับ